ไม่มีเรื่องอะไรหรอก ก็มีแต่เรื่องพระนั่นแหละ ก็ ไปอ่านหลายคอมเมนต์นะ บางคนเนี่ย บอกว่าโอ้พระเนื้อผงเนี่ย เนื้อแป้ง กระดาษ ดิน ชอล์กนู่นนี่นั่น สรรหาแบบคือมาพูดอ่ะคือพูดเพื่อ ฮะ คือพระเขาก็เอา พวกนี้แหละมาทำมึงจะให้เขาไปเอาอะไรนะไปเอา แร่หินสะเก็ดดาวทะลุออกมาจาก นอกดวงอาทิตย์มาสร้างวัตถุมงคลให้มึงเหรอ ฮะ เขาก็เอาวัตถุอะไรที่แบบมันเหลือกินเหลือใช้ที่มันไม่มีประโยชน์ ใครผมเชื่อว่าคนที่มีประสบการณ์ตรงนี้มี แต่ไม่กล้าพูด คือเรามองเห็นถึงการซ่อมพระโบราณมันง่ายมาก จับมาเป็นแท่งปุ๊บ เป๊ะ เทแป้งเลย เทแป้งปุ๊บฉีดน้ำปุ๊บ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  สักพักหนึ่งนะมันก็แข็ง สักพักหนึ่งมันก็แข็ง จับถูกหน่อยก็แท้ผิดนิดเดียวแม่งก็เก๊ เอาเหอะ เพราะฉะนั้นคือผมก็เลยมองคิดว่าแบบบางคนเนี่ยที่มาเล่นอยากได้แบบพระสมเด็จเนี่ยถามจริงอะศรัทธาหรือว่า อยากได้ตังค์ ถ้าศรัทธานะ คุณเด้งมาหาผมไงจริง มีหลักฐานชัดเจนมากเลย ผมจะให้เป็น แต่คือไม่ได้เป็นองค์พระเป็นอะไรเนี่ย ผมระเบิดมาเยอะแล้ว เป็นชิ้นส่วน ไม่เป็นเล็กๆน้อยๆอะไรพวกเนี้ย คือผมมีหลักฐานชัดเจนของผมอะ ว่าใช่แน่นอน อธิบายมันเลย มีในทั้งช่วงทั้งยุค ผมจะมีในยุคช่วงของรัชกาลที่3เนี่ยอาจจะมีช่วงที่บูรณะวัดเนี่ยช่วงหลังน้ำท่วมเนี่ยนะช่วงหลังน้ำท่วมนี่จะมีอีกชุดหนึ่งจะมีช่วงที่สร้าง เพื่อบูรณะตอนหลังน้ำท่วมอีก นี่ก็มีก็เอาพวก เศษ ของผุพังนี่แหละท่านเชื่อเหลือเกินนะท่านก็จะเอาพวกของเศษผุพังตามที่หลังน้ำท่วมที่เจดีย์พังนู่นนี่นั่นเนี่ยท่านจะเอามาสร้างพวกปูนพวก หินอิฐดินทรายที่นั่นเก่าๆเอามาตำเอามาสร้าง ทำเป็นองค์พระ ทำเป็นพระขึ้นมาแล้วก็ ให้เช่าบูชาเพื่อจะนำเงินมาบูรณะ ใหม่ ทั้งไม่ว่าจะเป็นวัด แถวแถวในย่านน่ะบางขุนพรหมวัดระฆังวัดไตรมิตรภูเขาทอง คือพังหมด ช่วงหลังน้ำท่วมตอนนั้นคือผมว่าคือพระเนี่ยออกเยอะมาก เพื่อที่จะ คนที่เช่าในส่วนตรงนั้นแล้วทำบุญเยอะๆส่วนใหญ่เนี่ย ในความเชื่อของผม คือคนจีน คนต่างชาติเนี่ย ได้ไปเยอะ คนไทย ก็มี คนไทยก็เป็น พวกเศรษฐีนะ เป็นพวกเศรษฐีในยุคนั้นนะ ผมบ้ามากนะผมทุ่มเทมากนะผมทุ่มเทจนมันมีแบบเราแบบ อะไรมันวิ่งเข้ามาในแบบมันเข้ามาในหัวจับ ประติดประต่อ เหมือนเราดูหนังอ่ะ เราดูภาคหนึ่งไม่เข้าใจ ดูภาคสองไม่เข้าใจไปเข้าใจในภาคสามไปเข้าใจแล้วเข้าใจทั้งหมดทั้งมวลเลย เข้าใจเพราะ กลับมา ย้อนคิดไอ้ภาคหนึ่งกับภาคสองเนี่ยเข้าใจมันเป็นลักษณะแบบนั้นเลย มันวิ่งเข้ามาแบบมันเหมือนมันมีอะไรบอกอยู่ในหัวเราว่าเป็นอย่างนี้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  แล้วบางทีมันไป เราชอบดูตอนเราชอบดูพวกสารคดีนะ เราชอบดูสาระเราก็เข้าไปดูสารคดีประวัตินู่นนี่นั่นเก่าๆ มันทำให้เราเนี่ยคาดเดา ความเป็นจริงได้จาก ปัจจุบัน ด้วย ซึ่งมันสอดคล้องกันที่เขาสืบทอดกันมาใน อดีต ใน รุ่นก่อนๆนะ แล้วบวกกับที่เราเนี่ย ตอนที่ผมบวชเนี่ยนะผมก็จะ เข้าหาพระ ที่เขามี พรรษา เยอะๆเนี่ยที่เขาแบบเป็นเจ้าอาวาสเป็นอะไรเงี้ยเราก็ชอบคุยในหรือว่าในการสร้างพระสร้างอะไรแต่ท่านบางทีท่านจะไม่บอกเราแบบ ตรงๆหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีเพราะว่าการถามของเราเนี่ย มันเป็นกิเลสและการบอกของมันเป็นกิเลสหรือเปล่าหรือว่าเราเนี่ยอยากได้ความรู้จริงๆเราต้องถามในเชิงเราอยากได้ความรู้ไม่ใช่กิเลสที่จะนำเอาไปทำ เพื่อเป็นประโยชน์ส่วนตน ในการความรู้ของผม ที่ผมตั้งใจและเจตนาที่จะ เป็นประโยชน์ส่วนรวมจริงๆ มันมองเห็นภาพว่าในสมัยนั้นเนี่ย คนจีนเยอะ คนจีนที่เขา โลดแล่น ข้ามน้ำข้ามทะเลมา ท่านเนี่ยเมตตา คนจีนจะศรัทธาเขามาก ศรัทธาเขามากท่านต้อนรับ มาก เหมือนกับผมมีความแบบสำคัญคือคนจีนให้เขาให้สำคัญกับเขามากท่าน คือไม่มีที่พักพิงนู่นนี่นั่นคือมันมองเห็นภาพว่า คือช่วงที่คนจีนเขาอพยพมาในราชการ ของพระเจ้าตากสินนะ โหมันเรื่องราวมันแบบมันเป็นหนังอยู่ในหัวแบบแม่งโคตรมันเลย คือมันมองเห็นภาพหมดเลยนะมองเห็นภาพหมดเลยในยุค แล้วก็ในยุคที่ฝิ่นเยอะๆเนี่ยนะ คือท่านเมตตาคนจีนคนจีนก็ไปถวายข้าวปลาอาหารท่านหรือบางทีท่านก็ นิมนต์ไป ที่เหนือที่ ท่านจะไปเหมือนกับว่ามีความรู้สึกว่าท่านจะไปที่นู่นบ่อย ไปเหนือ อันนี้ก็ได้ข่าวมาแล้วเหมือนกับว่าท่านเนี่ยจะไปสร้างพระที่เหนือด้วยเหมือนกัน อันนี้มันเป็นการคือทั้งอ่านทั้งดูทั้งอะไรที่มันแบบ จับประติดประต่อแบบ น่าจะมีผมว่ามี ที่ท่านธุดงค์ไปเชียงใหม่ทางภาคเหนือเนี่ยไปสร้างพระที่นั่นด้วยแน่นอนอันนี้คือไม่จริงแน่นอนนะ อันนี้คือพูดมันไม่เกี่ยวกับการเล่นหานะมันไม่เกี่ยวนะอันนี้มันคือการสันนิษฐานประวัติของท่านเนี่ย ที่มันนอกเหนือจากเบสิกที่ท่านเกิดเมื่อไหร่ท่านบวชเมื่อไหร่ท่าน ได้สมณะเมื่อไหร่นู่นนี่นั่นอะไรอันนี้คือมันอันนั้นคือมันมีทั่วไปอยู่แล้วอันนี้เราพูดถึงในเชิงที่